ติดตั้งจานดาวเทียมไม่ยากอย่างที่คิดนะครับวันนี้ ขอเสนอความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยนะฮะลองติดตามกันดูนะฮะวันนี้ ขั้นอันดับแรกเราก็มาที่มาซื้อจานก่อนนะการติดตั้งจานดาวเทียมก็ต้องซื้อจานนะครับลูกค้าต้องการติดตั้งจานห้าฟุตสองจุดนะฮะ สวัสดีครับ นี่แผนกช่างนะ แผนกช่างแผนกซ่อม เรียบร้อยนะครับรถแท็กซี่ของเราก็ติดจานดาวเทียมเรียบร้อยนะฮะ เอาจานดาวเทียมไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนรถกระบะที่บ้านกันนะฮะ จานดาวเทียมขึ้นรถนะบริการโดยช่างเจนนะครับช่างเจนคนใต้ ไปเลย ครับผมมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับด้วยความปลอดภัยนะฮะนี่นะครับรถแท็กซี่ติดจานดาวเทียม ถอยมาแล้วนะครับรถกระบะรับจ้างทั่วไปนะครับรับจ้างทั่วไทยนะฮะศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หก สี่ สี่นะครับอันนี้เราจะทำการถ่ายเอาจานไปไว้รถกระบะนะฮะเอารถกระบะไปติดจานดาวเทียมนะครับ ครับวันนี้งานเยอะนะฮะนอกจากจะ ไปทำจานดาวเทียมแล้ววันนี้มีลูกค้าสั่งของออนไลน์มานะต้องห่อส่งของออนไลน์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ห่อกันก่อนดีกว่าครับวันนี้สองเจ้านะฮะจะมี ไอ้ตัวนี้ตัวนี้นะครับวันนี้ไปไกลรู้สึกว่าให้ที่อยู่ไปแล้ว ครับวิธีการช่วยการตั้งแบบง่ายๆนะคือ เราตั้งไปจากที่บ้านเราบ้านเรามีจานดำอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็นี่เลยฮะตั้งกล่อง ตั้งกล่องนี่ฮะอันนี้จะเป็นช่องสามก็คือช่องสามสามนะครับ ช่องสามสามแล้วเราก็ลอง ใช้รีโมทตัวนี้นะฮะลองกด info กด info ดูนะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นสัญญาณมานะฮะ P สัญญาณก็คือสี่สิบกว่านะฮะ ถ้าเรามีหน้าจอมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ สี่สาม สี่สี่ตรงนี้กับหน้าจอ ตรงหน้ากล่องกับหน้าจอ มันจะเหมือนกันนะครับ มันจะเป็น แถบสีเขียวเนี่ยฮะจะขึ้นเหมือนกันก็คือสี่สาม สี่สี่จอผมนี่ใช้มานานมากนะครับ ใช้มาเป็นสิบปีนะ ปกติถ้าเราตั้งไม่ได้นะเราก็เอาจออันเล็กเนี่ยฮะขึ้นไปบนหลังคาได้เลยเพราะมันเล็กๆถือไปสบายนะครับพร้อมกล่องตัวนี้ก็สามารถตั้งได้นะฮะ แต่ถ้าเราขี้เกียจคือเราไม่อยากเอาจอขึ้นไป เราก็ ตั้งไว้ก่อนแล้วเราก็ จำไว้นะว่าช่องสามสามเนี่ย เราขึ้นไปเราก็เอาแต่กล่องตัวดำตัวนี้ตัวเดียวนะแล้วขึ้นไปกด สามสามมันก็จะขึ้นสัญญาณมาให้เราแล้วเราก็หัน จานให้มาให้ได้สัญญาณ เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ล็อกไว้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับอันนี้จากที่บ้านนะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแล้วนะครับ ครับเราก็เริ่มออกจากบ้านนะฮะเริ่มออกจากบ้านเวลานี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปติดจานต้องไปส่งของก่อนนะแล้วก็มี ต้องเอาวิทยุไปให้เขาดูอีกเครื่องหนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ครับผมกำลังมาส่งของนะครับ เจ เอ็น ที ครับ ของเยอะแยะมาก ส่งของให้ลูกค้าครับ มาถึงแล้วนะครับบ้านที่เราจะติดจานนะฮะ บ้านหลังนี้เลยขายสองล้านห้านะฮะ นี่นะฮะเราต้องเอาจานขึ้นไปไว้ข้างบนโน้นนะครับชั้นสองแล้วก็เดินสองจุดนะครับ นี่คือหน้างานนะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็จะมี ปีนยากนิดนึงนะฮะตรงนี้ฮะ จากชั้นสองขึ้นไป บนดาดฟ้าข้างบนนะจะมีสี่เหลี่ยมอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะฮะ นี่นะครับก่อนอื่นเราต้องประกอบจานก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับขนจานลงมาประกอบแล้วครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือประกอบจานนะครับ ใส่หัวใส่ขาให้มันเข้ากันนะครับ ครับขณะนี้ก็ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ อาจารย์ส่งขึ้นมา เอาบันได ยืนแล้วส่งจานมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาบันได มาผูกไว้ตรงนี้นะ ผูกไว้กับหน้าต่าง แล้วต้องปีนขึ้นไปข้างบน เรามีเชือกไปแล้วนะผูกเชือกไปแล้วจะดึงเชือกขึ้นไป แล้วก็ดึงอุปกรณ์ขึ้นไปนะครับ ขาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ ครับผมขณะนี้เราก็ขึ้นมา ข้างบนกันแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนกันแล้ว แล้วก็เอา ไอ้นี่ดึงขึ้นมานะเชือกดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมามีอะไรบ้างเครื่องมือมีสว่าน อันดับแรกเราก็ต้องมาติดตั้งขาก่อนนะครับขาจานเราจะไว้ตรงไหนเอ่ย ไว้ตรงนี้ เพราะว่า จานเราต้องหันไปทางด้านนี้ จานเราต้องหันไปทางด้านนี้นะ เราต้องเอาจานไว้ตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้ทิศทางดูบ้านข้างๆ เราเจาะก่อนเดี๋ยวพอจานขึ้นมาก็ ตั้งบนเสาได้เลย วางเสาก่อน วางเสาก่อนค่อยวางอาทิตย์ เจาะลงไปนี่ติดกับคานนะครับไม่ต้องกลัวน้ำรั่ว ถ้าตรงนี้อาจจะรั่วได้ เจาะกับคานนี่แข็งแรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตนะครับช่องชีวิต Channel ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนกันไป ฝากไว้ในช่องชีวิต Channel ด้วยนะครับติดตามกันนะครับ มีอาจารย์ อาจารย์ท่านสอนสิ่งดีๆมากมายให้เรา ได้ปฏิบัติตาม ทำบุญไว้ทำบุญไว้เยอะๆ และบุญจะช่วยหนุนเรา อาจารย์ขึ้นมานะครับเสียบจานลงไป จานก็อยู่ท่านี้ประมาณนี้ จากการที่เราวัดสัญญาณมาจากบ้านแล้วนะครับนี่ก็คือ ช่องสามที่เราตั้งไว้นะก็ได้มาประมาณสี่สิบกว่าก็โอเคนะถ้าเกินยี่สิบมาก็ดูได้แล้วนะครับแต่เราก็ตั้งให้ได้เยอะที่สุด เมื่อเราได้สี่สิบกว่าอันนี้เราไม่ต้องเอาจอขึ้นมาเพราะเราตั้ง กล่องขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ มาไล่ ขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ แล้วก็เตรียม เก็บอุปกรณ์กลับลงไปนะ อันนี้รถเราอยู่ข้างล่าง สายเราเดินไปแล้วเส้นหนึ่งเดี๋ยวจะเอาสายเข้าไปในหลังคานี้นะฮะ แล้วก็ไปไล่สายดูข้างในนะครับ ทีนี้ข้างบนก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา อะไรดูกันนิด นี่นะครับ พื้นที่น้อยไปหน่อยนะพื้นที่แคบไปหน่อยนี่เราก็เลยไม่ได้เห็นกันชัดๆเจนๆนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดหมวก เสร็จเรียบร้อย กำลังจะเก็บของลงข้างล่างกันนะฮะ สูงมากนะครับ นี่บ้านโน้นนะบ้านโน้นก็ติดเหมือนเราแต่ก็อยู่คนละฝั่งกันฝั่งโน้นน่าจะทำง่ายกว่า ของเรามันติดหลังคามันยืนอะไรลำบากหน่อย แต่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยปิดหมวกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างครับผ่านโซนอันตรายมานะครับตอนนี้เรามาถึงห้อง ด้านล่างนะครับสายที่เราหย่อนไว้ตรงนี้ เรามาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน สายข้างบนขึ้นมานะฮะสายข้างบนสายฟ้า ห้อยสายลงมาเราต้องมาติดตรงนี้ห้องหนึ่ง จุดข้างบนนะครับจุดที่หนึ่งครับ โอเคนะครับภาพมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับหนึ่งจุดมาแล้วหนึ่งจุดนะครับไฟมาเรียบร้อย แต่วันนี้ใจดีวันนี้จะเดินไปให้สามจุดนะครับแต่จริงๆก็ใช้จริงอยู่สองจุด จุดที่สอง เอาไว้เฉยๆ ภาพมาปกติ เสร็จจุดที่สอง จุดสุดท้ายกัน
ปีเป๊ะ
จานได้กัน
จันจันเนี้ยจัน จัน
มีคนในหมู่บ้านผมก็เรือประจำเวลาผมไปทอดมา
เป็นปีได้พ้นต่อกัน
ไปทอดไปทอดจากบ้านลูกกามาก็ให้ทอดตุ๋มมาวันนี้
จานก็ จานเล็กๆกันเอาไปดัดแปลงกันทีละกัน
ไอ้เล็กยังไอ้บ้านยังมีอยู่
เป็นบางไง
ผมทอดมาบ้านเคยเลยดู
หนังเลยเอาไปเลย คนไล่ว่างๆเข้าไปเลยทีที่อยู่โรงพยาบาลบางไงว่างๆไปติดที่แล้วที่ให้ตังค์
มีแต่จานแต่กลองเลย
นั่นน่ะไปติดได้ปีเลยที่
ตุ๊ก
นั่นน่ะทีก็มี ไปติดโต๊ะโต๊ะที่ปีได้นั่งในทีวี
ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะติดจานดาวเทียมวันนี้สำเร็จลงได้ด้วยดีนะฮะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้านแล้วจอดรถเรียบร้อย เข้าบ้านแล้วนะครับ